สบายดีพี่น้องสบายดีเอ็กซีกช่เนก็จะมาพอดีกันถือว่าเวลานันทีแห่งการเสนอมาีถึงเลยเนอะคุนในบ้านบนพี่น้องกรปดัง้ลยเนาะอาจมาตากหน้าอาจจะมาตากหน้าอามาถอดรางท้าถอด่้อเนอะหรอาทางหลังวี่ทีรถเดือยใน้อีพอเดอร์เนอะ

ในรอบลายปีก็ห้ามมาประนังมงมอหลามพี่น้องสบายสบายอะไรในรถมีก็มี่เอาม่แม่หนึงดทางน้ำอีกเอาเงินอ่ะได้และมอลากับท่านได้ขึ้นเวทีดอกพี่น้อง

สูสีม <ara> ิตขนาดน่ะพี่นักอยู่กล้องขี้เหนื่ออะกล้องไใบบักม่วงฝุ่นพี่น้องมันนั้นพครมันนั้นเสี่ยงโคตรเราบอกเลยทานทุ่มส้มจะยืนเดินนั่งแงหัวหงหากคคนกํา่างหลังมาเนาะสาวเดินแคบนะนวน เอาคอนเสิร์ตอ,อีกคันนึ่งน้องธนทได้บ้านเนาะคนกับโมลายเป็นได้ท็อปมึงกำลังมาเพราะว่าหมอลำโรสัได้ขึ้นเวทโโีโอ้อดูบานเพื่อนในเรื่องคันน้อยเด้อสาวพี่น้อาสาวกูแกเพ็นบ้านเราเอาซ่องผ่าปลาารั่าเนาะเจ้า ขนาดข้ามแก้วได้ไเผ็ดยังเผ็ดผู้ไสบะเผ็ดพุ่มไ้ไปกับฝนแท้กเร็ววาสันเอ้ยเป่ายองแต่เพราะคำนำแต่พราะเว่วสันดนี่เลยสีวันสีซื้อาเอากันเวลาสดแจงจากป้า เนลเมือเช้าเนาะตบนขึ้นเวลาจังไปอัลบพระจ่าพิรำบานเฮาเนาะทีมงานดูหลกาสิได้ไปทำการแสดงอยู่ทางนครปากเซเนาะอามอดีก้าอัน้รวมกอวบดานการแสดงมาปากมตอนีองบานเฮาเนาะอันนับแรกแากรับให้ได้พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงสดด้านหน้าพิธี จากทีมงานลูกหลานขับแก้วดวงใจเพีรพูดใส่กับแางกลสเต็เต็มโซจากทีมงานลูกหลานขับแก้วดวงใจเพีรพูดใส่ได้แล้วนักกาดดีขอเสิร์ฟมวนผูเขาเอาขอเสียงเต็มระดันต so ่อทหอกนั่งหากเ่อนเลย

i yeah. yeah. we <laughs> ទីទីនិងហ្អតអើយនំខាង You. Mm -hmm. dan sulit dalam